สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูตัว Wildtrak นะ แต่งแบบ Y นะคะ มันเป็นยังไงเราติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะตัวนี้เลยนะคะ เริ่มเลยอันดับแรกเลยนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ สีดำนะคะล้วนเลยนะคะ เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแบบแรปเตอร์นั่นเองนะคะ คุณลูกค้านะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะเป็นแบบตัวแต่งนะคะ Y นะคะ ตัวนี้โลมมากๆเลยค่ะ เข้ากับ body ของรถมากๆเลยค่ะ ตัว body นะคะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ สีนี้เป็นสีส้มสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะพออยู่ใต้ไฟนะคะจะส่องสว่างเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวโคมไฟของเรานะคะเป็นโคมไฟขนาดใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ปรับแสงเมื่อไปแยงตารถคันที่ตรงข้ามมาด้วยค่ะ แล้วก็มีไฟแคมซีค่ะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ เป็น แอล อี ดี ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยของเราได้เลยค่ะ อัจฉริยะมากๆเลยค่ะ ตัวนี้สว่างคูณสามไปเลยค่ะ ต่อมานะคะด้านล่างของเราค่ะ เป็นช่วงล่างด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับล้อนะคะ สามสิบสามคูณสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นยาง เอ เอ็ม พี ค่ะ ซุ้มล้อนะคะ แบบ หก นิ้วนะคะ หลวมมากเลยนะคะ ปีกนกขนาดใหญ่เลยค่ะ ช่วงล่างเป็นแบบ monotube แล้วค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ บันไดข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ เหยียบไม่มีพลาดแน่นอนค่ะ ตามนุ้ยมาเลยค่ะ ช่วงล่างด้านหลังของเราค่ะ โช้คขยับออกมานอกคัสซีนะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มกระบะหลังนะคะ ให้บรรจุเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มีที่เหยียบด้านหลังค่ะ แล้วก็กันชนหลังขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นขับสี่นะคะ ดีไซน์หรูหรามากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีแบบผ่อนแรงด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวนุ้ยจะเปิดให้ดูนะคะ เบามากๆเลยค่ะ ใช้มือเดียวยังได้เลยค่ะสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณลูกสามารถเปิดได้เลยค่ะ แล้วก็กระบะหลังของเรานะคะ บรรทุกของได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะขนสินค้าอะไรก็ได้มากกว่าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถใส่พาเลทได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูนะคะ ด้านในตัวรถค่ะว่าข้างในตัวรถจะกว้างขนาดไหนค่ะ ด้านในตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นไฟออโต้แล้วค่ะ มี push start แล้วค่ะ พวงมาลัยของเรานะคะ ปรับได้สี่ทิศทางค่ะ ขึ้นลงเข้าออกได้ค่ะ แล้วก็หน้าจอขนาด แปด นิ้วค่ะ เป็นแบบดิจิตอลแล้วค่ะ สามารถดีไซน์ออกแบบหน้าจอได้เองค่ะ หน้าจอค่ะตรงกลางค่ะ สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แล้วก็มี Ford Pass สามารถสั่งสตาร์ทรถระยะไกลค่ะ แล้วก็เปิดแอร์ได้ด้วยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มีคู่มือรถนะคะ ก็คือสามารถดูคู่มือการแจ้งเตือนต่างๆได้ในตัวรถค่ะ แล้วก็บอกระยะเวลาเข้าสู่บริการค่ะ แล้วก็สามารถอัพฟังก์ชันนะคะ เป็นปัจจุบันได้เลยค่ะ ตัวนี้หล่อมากๆค่ะ แล้วก็ Air Auto ค่ะ แท่นชาร์จของเราค่ะ เป็นแบบออโต้นะคะ มีสายชาร์จนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple หรือว่า Android ค่ะ เกียร์ของเราค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ ขับ สี่ ค่ะ ไม่ว่าจะขับ สอง หรือขับ สี่ สามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยค่ะเหมาะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้ในการไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ที่ทำงานนะคะ หรือว่าเข้าไร่เข้าสวนต่างๆค่ะ สามารถทำได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะหล่อมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้ฟังก์ชันในส่วนของตัวไหนนะคะ หรือว่าจะเพิ่มมูลค่าในการบรรทุกของเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงนะคะ สามารถใช้ขับนะคะ หรือว่าการทำงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองค่ะ สนใจโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็อยากเข้ามาชมรถค่ะที่โชว์รูมนุ้ยพระนครค่ะ เบอร์โทรนุ้ย ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปด ค่ะ หรือทัก inbox มาได้เลยค่ะ เพราะนี่คือนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ